สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกหุ้น Caterpillar หรือว่า CAT นะคะ หุ้นที่แบบหลายคนมองว่าเป็นตัวแทนความแข็งแกร่งของอเมริกาเลย ไม่ใช่แค่บริษัททำรถขุดนะคะ แต่เป็นเหมือนผู้นำระบบนิเวศเครื่องจักรกลหนักระดับโลกเลย วันนี้เราจะมาแกะดูกันค่ะ จากข้อมูลที่เรามีว่าอะไรทำให้ CAT เขาเอ่อยืนหนึ่งมาได้
ครับผม Caterpillar นี่ถือว่าบทบาทสำคัญมากนะครับ ในตลาดเครื่องจักรกลหนักทั่วโลกเลย ทั้งเหมืองแร่ก่อสร้าง พลังงาน การเข้าใจโมเดลธุรกิจเขาแล้วก็เอ่อจุดแข็งจริงๆเนี่ยจะช่วยให้เห็นภาพรวมอุตสาหกรรมชัดขึ้นเยอะครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมคะว่า CAT เขาทำเงินยังไง สร้างรายได้จากอะไรบ้างคะ
ครับ หลักๆเลยเนี่ยมี สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คืออาการขายเครื่องจักรใหม่ พวกรถขุด รถตัก รถเหมืองอะไรพวกนี้นะครับ ลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มเหมืองก่อสร้างพลังงาน ส่วนนี้กำไรก็อืมถือว่าดีนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่เหมือนเคยได้ยินว่าส่วนที่สองนี่สิคะที่แบบสำคัญมากๆเลย
ถูกต้องเลยครับ ส่วนที่ สอง คือธุรกิจบริการแล้วก็อะไหล่หรือ aftermarket and parts นะครับ อันนี้รวมหมดเลย ซ่อมบำรุง อะไหล่แท้ แล้วก็มีระบบเชื่อมต่อข้อมูลเครื่องจักรที่เรียกว่า CAT Connect ด้วย ส่วนนี้แหละครับที่สำคัญมาก เพราะมันเป็นรายได้ที่แบบว่ามาเรื่อยๆ ตลอดอายุเครื่องจักรเลย อาจจะ สิบ ปี ยี่สิบ ปี และที่สำคัญคือกำไรสูงกว่าการขายเครื่องจักรใหม่เยอะมากครับ ปัจจุบันนี้น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรทั้งหมดของบริษัทไปแล้ว
โห เกินครึ่งเลยเหรอคะ มาจากบริการหลังการขาย แสดงว่าไม่ใช่แค่ขายเครื่องแล้วจบเลี่ยงไป
ใช่ครับ ไม่ใช่เลย มันเหมือนเก็บค่าดูแลค่าบริการไปตลอดอายุการใช้งานเครื่องเขาเลยครับ
อ๋อ
ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า Service Moat นะครับ คือความได้เปรียบทางธุรกิจจากการบริการนี่แหละ มันทำให้รายได้ CAT ค่อนข้างนิ่ง มั่นคงกว่าคู่แข่งเยอะเลย แล้วก็เหมือน lock in ลูกค้าไว้ในระบบของเขาเลยครับ เปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นยาก
เข้าใจเลยค่ะ พอพูดถึง moat หรือความได้เปรียบเนี่ย อะไรคือสิ่งที่แบบชัดเจนที่สุดที่ทำให้ CAT ต่างจากคนอื่นคะ
จุดแข็งที่สุดเลยนะครับ แล้วก็อืมลอกเลียนแบบยากมาก ๆ ก็คือ เครือข่ายตัวแทนจำหน่ายหรือ Dealer Network เขาเนี่ย ใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วครับ มีประมาณ ร้อยหกสิบ แห่ง ครอบคลุม ร้อยเก้าสิบ ประเทศเลยนะ คือไม่มีใครทำได้เท่านี้
แล้วเครือข่ายนี้มันสำคัญยังไงคะ แค่ขายของหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่ขายครับ แต่คือบริการหลังการขายด้วย ทั้งซ่อม ทั้งอะไหล่ ลองนึกภาพเหมืองที่อยู่แบบไกลมากๆนะครับ การที่เขามั่นใจได้ว่าเออถ้าเครื่องจักรเสียเนี่ย เดี๋ยวมีช่างมีอะไหล่มาถึงเร็วแน่ๆ อันนี้สำคัญมากในการตัดสินใจซื้อนะครับ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า switching cost หรือต้นทุนในการเปลี่ยนไปใช้แบรนด์อื่นที่สูงมากครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นหลักประกันให้ลูกค้าเลยว่างานไม่สะดุด แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ นอกจากเครือข่าย
ก็มีเรื่องความน่าเชื่อถือของแบรนด์ครับ คือ brand trust ที่เขาสะสมมานานมาก โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมหนัก ๆ ที่แบบความผิดพลาดนี่เสียหายเยอะ แล้วก็มีเรื่องเทคโนโลยีอย่าง CAT Connect ที่ช่วยลูกค้าจัดการข้อมูล ลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพอะไรพวกเนี้ยครับ ทั้งหมดนี้มันทำงานร่วมกันทำให้ลูกค้าแบบผูกพันกับแบรนด์กับระบบของ CAT มาก ๆ ค่ะ
ค่ะ ฟังดูแข็งแกร่งมากจริง ๆ แล้วในตลาดนี้มีใครพอจะเป็นคู่แข่งที่แบบท้าทาย CAT ได้บ้างคะ
คู่แข่งหลักๆ ก็มี Komatsu จากญี่ปุ่นนะครับ Volvo CE จากสวีเดน แล้วก็มี John Deere จากอเมริกา ที่จริง ๆ เขาเน้นเกษตร แต่ก็เริ่มเข้ามาในตลาดก่อสร้างมากขึ้น แล้วก็ Hitachi Construction Machinery ครับ
แล้วเขาต่างจาก CAT ตรงไหนคะ จุดสำคัญเลย
คือถึงแม้เครื่องจักรเขาจะดีนะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครเลยที่มีเครือข่ายบริการ แล้วก็อะไหล่ที่ครอบคลุมทั่วโลก แล้วก็แข็งแกร่งได้เท่า CAT นะครับ อันนี้เป็นจุดต่างสำคัญเลย มันทำให้รายได้กำไรของคู่แข่งเนี่ยจะอืมผันผวนตามยอดขายเครื่องจักรใหม่มากกว่า CAT ที่มีรายได้จากบริการมาช่วยค้ำไว้เยอะ
นั่นคือภาพปัจจุบันนะคะ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าอนาคตล่ะคะ มีโอกาสหรือมีความท้าทายอะไรที่น่าสนใจบ้างคะสำหรับ CAT
โอกาสนี่ผมว่ามีจาก Mega Trends ใหญ่ ๆ เลยนะครับ อย่างแรกก็คือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลก อันนี้ยังต้องการอีกเยอะ แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด อันนี้ก็ต้องการการขุดแร่สำคัญสำคัญเยอะมาก พวกลิเธียม ทองแดง นิกเกิล ที่ใช้ทำแบตเตอรี่ อี วี ทำชิปอะไรพวกนี้ ซึ่ง CAT เขามีเครื่องจักรที่ตอบโจทย์ตรงนี้พอดีครับ
อ๋อ ค่ะ
นอกจากนั้นเขาก็ลงทุนเยอะในเรื่อง automation กับ เอ ไอ ด้วยนะครับ พวกรถเหมืองไร้คนขับ หรือระบบ predictive maintenance ที่ทำนายการซ่อมบำรุงล่วงหน้าได้ ช่วยลดต้นทุนให้ลูกค้า
ฟังดูมีแต่โอกาสนะคะ แล้วในแง่การเงินล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
การเงินนี่แข็งแกร่งมากครับ เป็นบริษัทที่จ่ายปันผลเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมา น่าจะ สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ อยู่ในกลุ่ม Dividend Aristocrat เลย สะท้อนความมั่นคง และก็นโยบายคืนกำไรผู้ถือหุ้นที่ดี มีซื้อหุ้นคืนตลอดด้วย อาร์ โอ อี หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นช่วงหลังๆ นี้ สูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งโอ้โหถือว่าสูงมากสำหรับอุตสาหกรรมแบบนี้ แล้วก็มี Net Margin หรืออัตรากำไรสุทธิราวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าทำกำไรได้ดีมากครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ก็น่าจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือ ธรรมชาติของธุรกิจเขาที่มันเป็นวัฏจักร cyclical นะครับ คือยอดขายเครื่องจักรใหม่เนี่ย มันจะอ่อนไหวตามภาวะเศรษฐกิจโลก ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีการลงทุนก็น้อยลง แล้วก็การที่เขาพึ่งพิงอุตสาหกรรมเหมืองแร่พลังงานเยอะ มันก็เลย อืม ขึ้นอยู่กับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ด้วยครับ ถ้าราคาตกออเดอร์ก็อาจจะชะลอไป
ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีความเสี่ยงเรื่องต้นทุนวัตถุดิบอย่างราคาเหล็ก ค่าขนส่ง ที่มันผันผวนได้ แล้วก็ความท้าทายในตลาดจีน ที่การแข่งขันก็สูง แล้วก็มีปัจจัยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวด้วยครับ
สรุปวันนี้ก็คือ Cat กับไม่ใช่แค่บริษัทขายเหล็ก ขายเครื่องจักรนะคะ แต่เป็นเหมือนผู้สร้างระบบนิเวศที่ทำกำไรต่อเนื่องเลย จุดแข็งมากๆก็คือเครือข่ายดีลเลอร์ที่ไม่มีใครเทียบ รายได้ประจำจากบริการอะไหล่ฐานลูกค้าทั่วโลก แล้วก็การเงินแข็งแกร่ง คืนกำไรผู้ถือหุ้น แถมยังเติบโตไปกับเทรนด์ใหญ่ๆของโลกด้วย
ใช่เลยครับ และนี่ก็อาจจะเป็นประเด็นให้เราคิดต่อทิ้งท้ายกันนะครับว่า ถึงแม้ moat ของ Caterpillar จะดูแข็งแกร่งมาก จากการเป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างพื้นฐาน การขุดทรัพยากรทั่วโลกเนี่ย แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ การปรับเปลี่ยน supply chain ครั้งใหญ่ หรือว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดที่มันอาจจะเร็วกว่าที่เราคิดกันเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อความโดดเด่นรูปแบบธุรกิจของ Cat ในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง อันนี้น่าติดตามมากครับ